ไป ออกเนี่ย ปั่นจักรยาน <laughs> ชมหาด เออ เออ ไป ไปเนี่ย อ๋อ กูก็เปิดสาธารณะนี่วะทำไมไม่มีคนเข้ามา สงสัยจะไม่มีคนเห็น ปั่นไปเรื่อยๆแล้วกัน สวัสดีค่ะคุณเสน่ห์คุณเสน่ห์สวัสดีค่ะ มาปั่นจักรยาน เลาะชายหาดกับยายจ่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเสน่ห์ เอาไปซะแล้ว สวัสดีครับผม โอ้ย ไม่มีเพื่อนมาคุยด้วยเลย ไม่มีเพื่อนคุยเลย ปั่นจักรยานกันเร็ว อ้าว อาจจะเลี้ยวก็เลี้ยวนะพ่อคุณ พ่อคุณพ่อขาพ่อมหาจำเริญ โอ้ โอ้ มีส่องเลิฟ ไม่มีใครพิมพ์อะไรสักคนจะถึงอยู่แล้ว จะถึงอยู่แล้วมาชมวิวทิวทัศน์ บรรยากาศริมทะเล เอาลูกหลานไปไหนกันหมดวะเงียบกิ๊บเชีย <laughs> โอ้ยเนาะ มาสามคนเนี่ยเหมือนมาคนเดียวเลยนะ <laughs> เงียบกันไปไหน เนี่ยยายสนใจอันเนี้ยบ้านร้างเนี่ย ทำไมเขาปลูกไว้ทำไมกันน่ะ
มันเป็นรีสอร์ทไม่ใช่เหรอแม่
เขา ฮะ
มันเป็นรีสอร์ทไม่ใช่เหรอ
ไม่อะมันเป็น
มันมีสระน้ำข้างหน้าด้วยนะ
แล้วรีสอร์ทอะไรหลังมันจะใหญ่ขนาดนั้น
ก็น่ะ แม่ดูป้ายข้างหน้าดิ
เออ
น่ะป้ายข้างหน้าน่ะที่มันเป็นหลัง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 อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโครงการอะไรกันอ่ะ
อันนี้จะร้านอาหารริมทะเล อาหารทะเลสดสด เออ อาหารทะเลสดสด บันกูด อาหารทะเลสดครัวคุณนุ้ย ซอยศาลปู่ม่วง อุ้ย ร้านดอกลีลาวดี โรงแรม ตรงนี้เขาไม่โรงแรมอะไรอ่ะ โรงแรมเขาดีมากเลยอ่ะ ศาลปู่ม่วง แต่โรงแรม คีลาวีลาวาลี คีรีวาลีอ๋อคีรีวาลี ยุยยุยยุย เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่ อันนี้บ้านร้าง น่าจะเป็นผับมั้งเนี่ยผับอวตาร อวตารสายรับหรือเปล่า น่าจะเป็นผับ ตรงนี้มีคนหน่อยนึง
โอ้โหเพื่อนรู้
ฮะ ยิ้มยิ้ม แหม ผู้บ่าวซ้ำน้อย ใครอ่ะ พี่ลุลาเหรอ สวัสดีค่ะ ยายจ่อยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะยายจ่อยปั่นจักรยานมองไม่เห็น สองล้านดวงใจ กับสองเลิฟ ปั่นจักรยานมือเดียว อืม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  เหนื่อยไหมเหนื่อย ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยเลยอ่ะ สิบปีมานี้ชาติไม่เคยปั่นจักรยาน ติดทะเลหนึ่งร้อยเมตร บางสะพาน อ๋อ ขายที่ ป้าบอกไม่เอา ไม่ซื้อที่ เชเดเชเดเชเดเชดัน เอาไปอีกแล้ว มากันแวบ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 แล้วก็ไปกันอีกแล้ว เพราะว่าเราไม่คุยกับเขา เขาก็เลยไป ก็เข้าใจอยู่ นู่น เห็นภูเขาสวยๆนู่นไหม โอ้ย ก็วิวทะเลมันก็สวยดี โอ้ เนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ๋ยมาเที่ยวทะเลทะเล ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ เนี่ย ผู้บ่าวซ้ำหน่อยนี่ก็ ขี่รถเฟียบไปก็เฟียบมา ถึงแล้วหาดบ้านกูดนะคะ เงียบสงบ สะอาด ปลอดภัยหายห่วง นี่เลย โอ้ ตรงนี้ร้านอาหารนะ อาหารอาหารใหญ่มาก แต่อาหารที่นี่อร่อยทุกเจ้าเลยอะ ราคาก็ย่อมเยา ราคาไม่แพง โอ้ยรีสอร์ทนี้ก็สวย นะ แต่ยายเฉยไม่ได้พักที่นี่ เพิ่งมาครั้งแรกก็สำรวจสักหน่อย มา มาอีจี๊ดทำอะไรมา เออ
กับมึงหน้ามันชนะแล้วล่ะมึงอ่ะ
แนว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  โอ้ย มีหนึ่งคน หนึ่งคนเดี๋ยว ต้องถึงตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่น้อง มันถึงเขตชุมชนแล้ว ปั่นจักรยานขาเดียวไม่ได้อะมือเดียวไม่ได้ ต้องปั่นสองมือ มันเข้าเขตชุมชนแล้วตอนนี้ ก็เลย นะ โอ้ยเหนื่อยอะ ชิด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  ชิด อ่ะ โอ้ย อ่า ตรง